กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่วันนี้นะครับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง JB Gaming Thailand นะครับ นี่ วันนี้นะครับ อาร์ โอ วี นะครับ อัปเดตเซิร์ฟครั้งใหญ่นะครับ นี่ เปลี่ยนเป็นซีซั่นสิบสี่แล้วนะครับ ไม่ใช่ซีซั่นสิบสาม นี่ ได้ข่าวว่าซีซั่นนี้แจกเยอะกว่าซีซั่น เก่านะครับ นี่มาดูกันนะครับ ว่าจะมีอะไรแจกบ้างนะครับสำหรับสายฟรีอย่างเราๆนะครับ นี่หน้าตาการอัปเดตนะครับ เข้ามาถึงมันก็จะแจก แจกอะไรต่ออะไรเนี่ย นี่อะไรหมดจัดอันดับ โฉมใหม่รายละเอียดการปรับปรุง อะไรต่างๆนานานะครับนี่เลื่อนทิ้งไปนะครับ ปรับกลไกการจับคู่ปรับปรุงสภาพแวดล้อมในเกมนะครับนี่ ก็ ทำให้ผู้เล่นที่มีความสามารถเท่าเทียมยิ่งขึ้นอ๋อ ก็เหมือนเดิมอีกอะกูว่าไอสัตว์ <laughs> มันจะปรับปรุงได้สักเท่าไหนกันเชียว โหมดสิบ สิบนะครับ สามารถรายงานผู้เล่นได้โอ้ ก็มันรายงานได้ปกตินี่และที่สำคัญนะครับ ปรับปรุงสนามรบนะครับ เลนกลางนะครับ จะได้เงินเพิ่มนะครับ นี่ซีซั่นสิบสี่นะครับ มันจะได้เงินเพิ่มไปประมาณสองหน่วยนะครับ ส่วนเลนบนกับเลนล่างครับ นี่จะลด จะลดไปนะครับ แต่ก็ไม่เห็นผลเท่าไหร่นะครับ เลนกลางจะเห็นผลมากกว่านะครับ อืม ใครอยู่เลนกลางนะครับ จะได้เปรียบแล้ว มันจะ ได้เงินเร็วขึ้นนะครับ ฟาร์มได้ไวกว่านะครับ นี่แล้วก็สมดุลฮีโร่ buff นะครับ อุ้ย buff มาหลายตัวนะครับ nerf อุ้ยไวโอโดน nerf นะครับ แล้วก็แก้ buff นี่มันบอกรายละเอียดไว้หมดนะครับ ปรับสมดุลวิดีโอในเกมนะครับ นี่ไปกันดีกว่าครับ เราอย่าไปสนใจกันเลย นี่ มาดูกิจกรรมกันดีกว่านะครับ นี่มีกิจกรรม โคตรเยอะอะครับ นี่ login รับฮีโร่ใหม่นะครับ ลาเวทนะครับ นี่ login เจ็ดวันรับฮีโร่ถาวร แจก skill ไฮยาเตะ แจก skill อารัมนะครับ นี่มาดูกิจกรรมแรกนะครับ login เจ็ดวันรับฮีโร่ถาวรนะครับ นี่เลือกหนึ่งจาก ห้าตัวนะครับ ก็มีโอเมน เทลนาด แล้วก็นาคอต บัตเตอร์ไฟ มูราดนะครับ นี่ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวที่น่าจับตามองที่สุดนะครับ ผมว่าน่าจะเป็น มูราดนะครับ มูราด นี่ มันต้องซื้อกับคูปองนะครับ ต้องซื้อกับ ตังเติมนะครับ นี่ โอ้ยแจกใจปล้ำจัดนะครับ นี่ไปดูมูราดกันนะครับ นี่ตัวนี้ต้องซื้อกับคูปองนะครับ ซื้อกับตังในเกมไม่ได้นะครับ เป็นฮีโร่สาย assassin นะครับ ที่พลิ้วที่สุดนะครับ ผมน่า ผมว่านะครับ นี่ แต่ว่าเล่นยากนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับตัวนี้ แต่ว่าสายฟรีนะครับ นี่ ถ้าจะเอาให้คุ้มก็ต้องเอามูราดนะครับ เพราะต้องเติมตังค์นะครับ นี่ เป็น assassin ที่เกิดแล้วน่ากลัวสุดๆนะครับ ตัวนี้ อืม ตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไป อ๋อ นาคตนะครับ อยู่ไหนวะนาคต เฮีย อยู่ไหน <laughs> นี่อยู่ล่างสุดนี่นาคตนะครับ ปรับโมเดลมาด้วยนะครับ นี่ซีซั่นสิบสี่ มันปรับโมเดล โมเดลแรกนะครับ นี่ โมเดล โมเดลร่างแรกก็สวยแล้วนะครับ นาคต นี่ แจ่มจันนะครับ เป็นฮีโร่สาย assassin นะครับ ที่พริ้วอีกตัวนะครับ แม่งย้ายเกิดไอสัตว์ โคตรพริ้วตัวนี้ โอ้โห นี่ ตัวต่อไปนะครับ บัตเตอร์ไฟ อุ้ย มันแจกแต่ assassin ว่ะ นี่ บัตเตอร์ไฟนะครับ ผมยังไม่มีเลยนะครับ <laughs> นี่ สาย assassin อีกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ อย่าให้ได้ค่านะครับ แม่งไหลอย่างเดียวเลยสัตว์ หมดทีมแน่แม่ง ตัวนี้นะครับ โคตรโหดเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิด แต่จะเล่นง่ายกว่าสองตัวที่ผ่านมานะครับ นี่ ตัวต่อไปนะครับ โอเมนนะครับ ตัวนี้เป็น fighter เลน Dark Slayer นะครับ นี่ไม่ได้โหลดโมเดลมานะครับ นี่ตัวนี้นะครับ จะมี skill ใหม่ skin ใหม่เข้ามานะครับ นี่เลือกกันได้นะครับ ตัวนี้ อ้าวเฮ้ย ไอสัตว์กดผิด <laughs> อ้าวใครเชิญมาอีกวะ ชิบหายเหอะ นี่ โอเมนนะครับ นี่ผมว่าจะเอาโอเมนนะครับ เพราะว่าจะมี skin ใหม่เข้ามานะครับ ตัวต่อไปนะครับ เท ลเทล
I will see my destiny to the end.
นาดนะครับ นี่เป็น carry ที่ดีตัวหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ฮีโร่ มากันเพียบไอสัตว์ โอ้โห ตกยุคไปแล้วเทลนาดเนี่ย ก็ไม่โหดเท่าไหร่นะครับ เทลนาด
I will see my destiny to the end.
แต่ก็ยังเล่น ได้อยู่นะครับ
I will see my destiny to the end.
นี่ ถ้าจะเอาให้คุ้มนะครับ ก็ต้องเอามูราดตัวเดียวนะครับ นี่เพราะว่าต้องซื้อด้วยคูปองนะครับ สำหรับกิจกรรมต่อไปนะครับ นี่เป็นกิจกรรมแจกฮีโร่ฟรีตัวที่สองนะครับ นี่ carry สาย assassin ตัวใหม่นะครับ แม่งที่โคตรโกงมากๆนะครับ ในเซิร์ฟ beta ตอนนี้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับแค่ login นะครับ ก็รับฟรีๆไปเลยนะครับ นี่มันชื่อว่าอะไรวะ ลาเวทหรือวะ ลาวิลเล่ นี่ โอ้โห อย่างแจ่มอ่ะ จี เอ็ม แม่งจัดหนักอ่ะ ต้อนรับสงกรานต์นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ มันจะเริ่มให้ login วันที่ สิบ เมษายนเป็นต้นไปนะครับ เป็นกิจกรรมแจกฮีโร่ต้อนรับสงกรานต์นะครับ โคตรแจ่มอ่ะ บอกเลยใครพลาดกิจกรรมนี้ไป โอ้โห น่าเสียดายครับ นี่ สามารถสมัคร ไอ ดี เก่า ไอ ดี ใหม่เข้าไป login รับกันได้นะครับ แจกฟรีๆนะครับ นี่ จี เอ็ม โคตรใจปล้ำบอกเลย นี่ ปืนคู่นะครับ ดูเพลินๆไอสัตว์นึกว่าไวโอ นี่ คนละสีกันนะครับ ปืนนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับ skin ฟรีนะครับ skin ของอารัมนะครับ นี่ ไอ้เหี้ยอย่างแจมมาตัวนี้นะครับ
この場所に
login ครบสิบ วันรับ skill ถาวรนะครับ
神が。
นี่ จะเริ่ม skill อารัมนี้นะครับ จะเริ่มวันที่ สิบเอ็ด ถึง สามสิบ เมษายนนะครับ ให้ทุกคนเข้าไป login กันนะครับ ให้ครบ สิบ วันนะครับ ก็จะได้ skill อารัมตัวนี้ฟรีนะครับ สี่ร้อยห้าสิบห้า คูปองนะครับ จี เอ็ม จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับ ช่วงนี้โอ้โห ต้อนรับโควิดนะครับ ทุยไอสัตว์ต้อนรับสงกรานต์ไอ้เหี้ย ต้อนรับทำเหี้ยอะไรโควิด
この場所に神が降り。
อย่างสวยครับ นี่นะครับ สุดท้ายนะครับ กิจกรรม แจก skill ฮายาเตะฟรีนะครับ นี่เป็น skill ผีตาโขนนะครับ ที่คิดค้นด้วยคนไทยนะครับ นี่มาพร้อมลายไทยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับ นี่ผีตาโขน ประเพณีแห่งความเป็นไทยนะครับ นี่มาอยู่ใน อาร์ โอ วี นะครับ นี่เป็นกิจกรรมที่แจก skill ฟรีๆของฟรี จี เอ็ม โคตรปล้ำอะครับ โคตรใจปล้ำไอ้เหี้ยโคตรปล้ำเหี้ยอะไร โอ้โห กิจกรรมนี้นะครับ จะเริ่มวันที่ สอง เมษายนถึง ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ แต่ไม่รู้ จี เอ็ม จะให้ทำภารกิจแบบไหนนะครับ นี่ไม่รู้จะยากหรือว่าง่ายยังไงนะครับ ต้องรอติดตามกันวันที่สองนะครับ นี่โคตรแจ่มอะ skill นี้นะครับ อย่างสวยนะครับ บอกเลย โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ จี เอ็ม นะครับ แม่งใจปล้ำจริงๆนะครับ รณรงค์ให้อยู่บ้านนะครับ ช่วงโควิด <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งไม่เกี่ยวเลยสัตว์ นี่ ก็นะครับ โคตรคุ้มอ่ะบอกเลยนะครับ ใครพลาดช่วงนี้ไปนะครับ น่าเสียดายอ่ะ โอ้โห เป็นกิจกรรมที่ต้อนรับสงกรานต์ที่โคตรร้อนแรงมากๆนะครับ นี่ โอ้โห เราอย่าเสียใจไปนะครับ ไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์นะครับ ก็ตีป้อมนะครับ อยู่ที่บ้านแทนนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะมาสรุปคร่าวๆอีกครั้งให้ฟังนะครับ นี่เราจะได้ฟรีสอง skill นะครับ แล้วก็ ฟรีอีกสองฮีโร่นะครับ นี่กิจกรรมแรกนะครับก็คือ login เจ็ดวันนะครับ รับหนึ่งในห้าฮีโร่ถาวรฟรีนะครับ ก็คือจะมีมูราด นาคอต บัตเตอร์ไฟ โอเมน แล้วก็เทลนาดนะครับ นี่แล้วก็ ฮีโร่ฟรีตัวที่สองนะครับ ก็คือฮีโร่ตัวใหม่เลยนะครับ นี่ตัวใหม่มาไฟแรงมากนะครับ ตัวนี้ในเซิร์ฟ beta นะครับ นี่ login ฟรีในอีก สิบเอ็ด วันนะครับ นี่ฮีโร่ตัวนี้นะครับ login นะครับ ก็จะเริ่มวันที่ สิบ เมษายนเป็นต้นไปนะครับ ให้ login ให้ครบ สิบ วันนะครับ ก็จะได้ฮีโร่ carry ใหม่ตัวนี้ฟรีๆไปเลยนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่สามนะครับ ก็คือ skill แจก skill ฟรีนะครับของอารัมนะครับ login วันที่ สิบ login สิบ วันนะครับ ไม่ใช่วันที่ สิบ นะครับ เริ่มวันที่ สิบเอ็ด ถึง สามสิบ เมษายนนะครับ แล้วก็ กิจกรรมที่สี่นะครับ ก็คือแจก skill ฮายาเตะฟรีนะครับ นี่ skill นี้โคตรสวยนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ บอกเลย กิจกรรมนี้นะครับ ก็จะเริ่มวันที่ สอง เมษายนถึง ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ เป็นภารกิจนะครับ แต่ไม่รู้ว่า จี เอ็ม นะครับ จะให้เราทำภารกิจแบบไหนนะครับ ไม่รู้ว่าจะยากหรือง่ายนะครับ แต่ผมขอให้ได้มาง่ายๆก็แล้วกันนะครับ ของฟรีนะครับ จี เอ็ม น่าจะไม่แจกยากหรอก ถ้าแจกยากเหมือนอารัมให้ส่งรูปภาพอยู่ โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งโคตรยากเลยกิจกรรมนั้น นี่ ก็สรุปกันเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ